ค่ไหนคะ
มะเร็งต่อมไทรอยด์มีหลายชนิดค่ะ
ค่ะ
มีทั้งชนิดที่รุนแรงน้อยนะคะ แล้วก็รักษาให้หายขาดได้ค่ะ
ค่ะ
กับมีชนิดที่รุนแรงมาก ซึ่งคนไข้สามารถเสียชีวิตได้ภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นกันค่ะ
อ๋อ
แต่โชคดีค่ะที่คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นรุนแรงน้อยค่ะ
อ
ตอบสนองต่อืการรักษาได้ดี
ม
แล้วก็สามารถหายขาดได้ถ้ามารับการรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มแรกค่ะ
อืมต่อมไทรอยด์เนี่ยค่ะ
การรักษาหลักเลยเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดก่อนค่ะ คุณหมออาจจะพิจารณาว่าระยะของโรคที่เป็นเนี่ยสามารถผ่าตัดไทรอยด์ออกเพียงหนึ่งข้างได้หรือไม่
อืม
หรือว่าจำเป็นต้องผ่าตัดทั้งสองข้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีการผ่าตัดแบบ2กล้องนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาสาระสุขภาพดีๆ กับ CRA METAHEALTH เราจะพาไปเกาะติดเทรนด์สุขภาพและการดูแลรักษาอาการของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ในแบบที่เข้าใจง่ายๆ เพราะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จำลองโลกสุขภาพเสมือนจริง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ พฤติกรรมการใช้ชีวิต และสภาพแวดล้อมทางสังคม ผสานรวมกับนวัตกรรมทางการแพทย์ที่จะช่วยเยียวยารักษาโรคมาไว้ในมือของคุณแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พลอยจะชวนคุณผู้ชมมาเช็คอาการของตัวเองกันสักหน่อยนะคะ ใครที่มีอาการแบบนี้อยู่บ้างอย่างแรกเลยนะคะ อ้วนขึ้นหรือผอมลงอย่างผิดปกติหรือเปล่า หิวบ่อยกินมากแต่น้ำหนักลดลง เอ๊ะมันยังไงกัน อย่างที่2ค่ะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายใจสั่น อย่างที่3เหงื่อออกง่ายผิดปกติ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย สมาธิสั้นเครียดง่าย และอุจจาระบ่อยครั้งใน1วัน เอาละค่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้ไม่ดีแน่ๆ อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับไทรอยด์ก็เป็นได้นะคะ ถ้างั้นอย่ารอช้าตามพลอยไปขอคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าอวัยวะที่ชื่อว่าไทรอยด์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าไทรอยด์เนี่ยมันจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง ที่จะมาเกี่ยวข้องกับตัวไทรอยด์นี้นะคะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แล้ว ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเจษฎาภรณ์พร้อมเที่ยงตรง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่
คุณหมอคะอยากจะถามคุณหมอเป็นคำถามแรกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเจอเพื่อนพลอยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เขากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแล้วก็เลยแอบอิจฉาเขาลึกๆว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอกินเท่าไหร่เธอก็ไม่อ้วนอันนี้เนี่ยจริงๆมันคือเป็นความผิดปกติไหมคะ
การที่รับประทานอาหารเยอะแต่ว่าไม่อ้วนนะคะหรือว่า
ค่ะ
มีอาการผอมลงผิดปกติเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เป็นอาการแสดงของความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ได้เช่นกันนะคะ
อ๋ออย่างงั้นเราก็ไม่ต้องไปอิจฉาอะไรเขาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาอย่างงี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอนะคะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าไทรอยด์กันก่อนเจ้าไทรอยด์มันอยู่ตรงไหนของร่างกายคะคุณหมอ
ค่ะปกติแล้วนะคะต่อมไทรอยด์เนี่ยจะเป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งในร่างกายนะคะจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของลำคอค่ะอยู่ใต้กล่องเสียงเล็กน้อยค่ะอยู่แนวกลางเลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อยู่ใต้กล่องเสียงอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ
อยู่ตรงกลางเลยค่ะอยู่ด้านหน้า
อ๋อถ้าเกิดว่าเราจะตรวจเช็กวิธีการก็คือคลำแถวบริเวณนี้ว่ามันมีความผิดปกติไหม
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเห็นว่า โตขึ้นบริเวณหน้าด้านของลำคอหรือว่ามีก้อนหรือคลำได้ก้อนเนี่ยก็น่าจะมีความผิดปกติค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วตัวไทรอยด์เนี่ยค่ะหน้าที่หลักๆของเขาอะคืออะไรคะ
หน้าที่หลักๆนะคะก็คือจะทำการผลิตแล้วก็หลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะออกไปตามกระแสเลือดค่ะเพื่อที่จะให้ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยวิ่งไปตามอวัยวะเป้าหมายค่ะเพื่อให้ออกฤทธิ์ที่อวัยวะเป้าหมายโดยที่ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมและกระตุ้นการทำงานของร่างกายในหลายๆระบบนะคะ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญก็คือสมองหัวใจ
อ๋อ
รวมไปถึงควบคุมอุณหภูมิในร่างกายค่ะ
ค่ะ
ควบคุมการเผาผลาญไขมันในเลือดควบคุมการทำงานของอวัยวะระบบย่อยอาหารการทำงานของกล้ามเนื้อรวมไปถึงความแข็งแรงของเส้นผมขนหรือว่าเล็บด้วยค่ะโรคที่เกี่ยวข้องกับไทรอยด์นะคะถ้า
ค่ะ
จะแบ่งหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น5ประเภทค่ะ
ค่ะ
อันแรกก็คือต่อมไทรอยด์โตแบบเป็นพิษค่ะอันนี้น่าจะที่เคยได้ยินกันนะคะก็
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นโตแบบทั่วๆบางทีเรียกว่าโรคเกรฟนะคะ Graves disease หรือว่าอาจจะโตแบบเป็นหลายๆก้อนแล้วก็หรือว่าจะโตเป็นก้อนเดียวก็ได้
อืม ค่ะ
ซึ่งการที่ต่อมไทรอยด์โตเนี่ยมันมีการผลิตฮอร์โมนออกมามากค่ะก็เลยเกิดไทรอยด์เป็นพิษได้
อืม อ
กลุ่มืโรคที่2ค่ะคือ
ม ค่ะ
ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไปค่ะกลุ่มที่3จะเป็นเรื่องของต่อมไทรอยด์อักเสบนะคะก็อาจจะเป็นการอักเสบแบบกึ่งเฉียบพลันหรือว่าอักเสบแบบเรื้อรังก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่4เนี่ยเป็นต่อมไทรอยด์โตแต่ว่าไม่เป็นพิษ
อืม
คือต่อมไทรอยด์มันโตจริงแต่ว่ามันไม่ได้ผลิตฮอร์โมนออกมามากเกินไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่คุณพลอยเคยได้ยินก็คือโรคมะเร็งไทรอยด์นั่นเองค่ะ
โรคที่เล่ามาอะค่ะคุณหมอสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอะคะ
แล้วแต่ว่าเป็นโรคประเภทไหนนะคะถ้าเกิดว่าโรคไทรอยด์โตแบบเป็นพิษเนี่ยปัจจุบันเชื่อว่าเกิดจากร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ อื
มีการสร้างแอนติบอดีต่อตนเองขึ้นมาทำให้สารเนี้ยมันไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ทำงานมากขึ้นแล้วก็ผลิตฮอร์โมนออกมามากขึ้นค่ะ
ม ค่ะ อืม
ถ้าเป็นโรคไทรอยด์ที่ทำงานน้อยเกินไปเนี่ยมักจะมีสาเหตุหลักๆมาจากคนไข้เนี่ยเคยได้รับการผ่าตัดต่อมไทรอยด์ไปก่อนหน้านี้
อ๋อ
หรือว่าการกลืนแร่เองเนี่ยค่ะก็ทำให้ฮอร์โมนเนี่ยทำงานน้อยเกินไปได้เช่นกัน
อืม
มีส่วนน้อยที่อาจจะเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของต่อมใต้สมองได้ค่ะ
ค่ะแล้ว เพศไหนคะคุณหมอที่จะมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับไทรอยด์มากกว่ากัน
จริงๆแล้วเกิดได้ทั้งสองเพศค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดได้ทุกวัยด้วยนะคะ แต่ว่าจะพบคนไข้ที่เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายค่ะ
อ๋อ แล้วก่อนที่จะมาพบแพทย์ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านเองเนี่ยมีวิธีการสังเกตอาการของเราเบื้องต้นก่อนไหมคะว่าเราควรจะต้องสังเกตตัวเองยังไงถึงจะมาพบคุณหมอดี
ค่ะอาจจะสังเกตง่ายๆก็ได้ค่ะว่า
ค่ะ
บริเวณต่อมไทรอยด์หรือว่าที่กลางลำคอของเราเนี่ยมีก้อนหรือขนาดที่โตขึ้นหรือเปล่า อาจจะมีอาการอื่นๆที่ร่วมด้วย เช่น ถ้าเป็นกลุ่มไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ก็จะมีอาการขี้ร้อนกินจุ
อืม
หิวเก่งค่ะ แต่ว่าน้ำหนักไม่เพิ่มใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ขึ้น
เหงื่อออกง่าย หรือว่ามือสั่นใจสั่นค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มไทรอยด์ทำงานน้อยนะคะ
ค่ะ
ก็จะตรงกันข้ามค่ะอาการ จะเป็นอาการประเภทขี้หนาว
อืม
ท้องผูกอ้วนขึ้น แล้วก็ออกแนวง่วงนอนบ่อย
ค่ะ
หรือว่าออกแนวขี้เกียจ
แล้วสัญญาณโรคอื่นๆล่ะคะมีสัญญาณอะไรบ้างคะคุณหมอ
ถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบนะคะก็ถ้าเป็นการอักเสบกึ่งเฉียบพลันเนี่ย
ค่ะ
คนไข้มักจะมี การเป็นหวัดนำมาก่อนค่ะ เพราะว่าโรคนี้เกิดจากการติดเชื้อไวรัสค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พอเป็นหวัดนำมาแล้วเนี่ย คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการไข้ มีอาการไทรอยด์โต แล้วก็กดเจ็บ
อืม
อันนี้เป็นกึ่งเฉียบพลันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นไทรอยด์อักเสบแบบเรื้อรังเนี่ย มันเกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ทำให้มีเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้าไปแทนที่เซลล์ไทรอยด์ปกติ
ค่ะ
คนไข้จะมาด้วยคอโตแต่ว่าไม่เจ็บค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการไทรอยด์ต่ำร่วมด้วยได้ เพราะว่า ไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยไม่สามารถผลิตออกมาได้
อื
แต่ว่าถ้าเป็นโรคของมะเร็งไทรอยด์นะคะ
ม
ก้อนที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยจะมีอาการโตอย่างรวดเร็วค่ะ ในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีถ้ามีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็อาจจะคลำพบต่อมน้ำเหลืองโตที่คอทั้งสองข้างหรือว่าที่เหนือไหปลาร้าด้วยก็ได้ค่ะ
เรามีวิธีในการตรวจคนไข้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
เริ่มแรกเลยนะคะ แพทย์ก็จะทำการซักประวัติ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายเพิ่มเติมว่ามีอาการและอาการแสดงเนี่ยบ่งชี้ไปทางโรคใดเป็นพิเศษหรือเปล่าค่ะอาจจะมีการเจาะเลือดนะคะ
ค่ะ
เพื่อตรวจระดับฮอร์โมนของไทรอยด์ค่ะ ว่าสูงหรือต่ำผิดปกติไหมนะคะตรวจระดับแอนติบอดีของไทรอยด์นะคะ
อืม
ว่าผิดปกติหรือเปล่า
คุณหมอลองสาธิตให้คุณผู้ชมทางบ้านดูด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
การตรวจร่างกายทางต่อมไทรอยด์นะคะ ตอนแรกเราจะดูลักษณะภายนอกของคนไข้ก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามีอาการที่บ่งชี้ไปทางโรคใดโรคหนึ่งหรือเปล่านะคะ เช่น
ค่ะ
บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยจะมีอาการตาโปนนะคะ
อืม
ก็อาจจะดูลักษณะของหน้าตาดูตาก่อนก็ได้ว่ามีโปนหรือเปล่าของคุณพลอยก็ปกติดีนะคะ
ค่ะ
อย่างที่สองคือการคลำต่อมไทรอยด์ค่ะ ซึ่งต่อมไทรอยด์เนี่ยจะอยู่แกนกลางของลำคอนะคะ ใต้กล่องเสียงเล็กน้อยค่ะ วิธีการคลำนะคะ ก็จะเอามือเนี่ยสัมผัสไปที่ต่อมไทรอยด์ตรงกลางค่ะ แล้วก็คลำดูว่ามีก้อนมี ตุ่มมีปุ่มอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะคะ
ไม่มีไหมคะคุณหมอ <chuckles>
ไม่มีค่ะ คุณหมออาจจะให้คนไข้เนี่ยลองกลืนน้ำลายช่วยค่ะ ถ้าเกิดว่าก้อนที่คลำได้เนี่ยมันเคลื่อนที่เนี่ยก็บ่งชี้ว่าเป็นไทรอยด์นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคมะเร็งไทรอยด์เนี่ยมีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองได้
อืม
ก็อาจจะมีการคลำที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอดูนะคะ ที่คอบนล่างนะคะ แล้วก็ที่เหนือไหปลาร้าค่ะ
ก็คือบริเวณนี้นะคะกับเหนือไหปลาร้าขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะเป็นการตรวจหา
ต่อมน้ำเหลือง
มะเร็งต่อมไทรอยด์เบื้องต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กรณีที่ต้องการตรวจเพิ่มเติมก็จะมีทางการตรวจทางรังสีวินิจฉัยนะคะก็จะเช่นอัลตราซาวด์นะคะ
ค่ะ
เพื่อดูว่าไทรอยด์เนี่ยมีโครงสร้างลักษณะทางกายวิภาคที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ถ้าสงสัยการทำงานที่ผิดปกติไปของต่อมไทรอยด์เนี่ยก็อาจจะตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์เพิ่มด้วยได้ค่ะ
อืม
จะมีการตรวจ thyroid scan thyroid uptake เพื่อดูว่าไทรอยด์ทำงานเยอะหรือน้อยหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสงสัยโรคมะเร็ง หรือว่ามีก้อนที่ไทรอยด์แล้วสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งเนี่ยการตรวจเพิ่มเติมที่สำคัญเลยก็คือการตรวจทางเซลล์วิทยาค่ะ คุณหมอจะมีการใช้เข็มเล็กๆค่ะ
ค่ะ
ดูดเอาเซลล์ในก้อนนี้ออกมา แล้วก็ส่งตรวจทางเซลล์วิทยาดูว่าน่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืมแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติที่บริเวณคออะไรของเราเนี่ยจริงๆก็ควรที่จะรีบมาพบแพทย์ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เนาะคุณผู้ชมทีนี้นะคะคุณหมออยากจะทราบว่ามะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยมันอันตรายแค่ไหนคะ
มะเร็งต่อมไทรอยด์มีหลายชนิดค่ะ
ค่ะ
มีทั้งชนิดที่รุนแรงน้อยนะคะ แล้วก็รักษาให้หายขาดได้ค่ะ
ค่ะ
กับมีชนิดที่รุนแรงมาก ซึ่งคนไข้สามารถเสียชีวิตได้ภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นกันค่ะ
อ๋อ
แต่โชคดีค่ะที่คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นรุนแรงน้อยค่ะ
อ
ตอบสนองต่อการรักษาได้ดี
ืม
แล้วก็สามารถหายขาดได้ถ้ามารับการรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มแรกค่ะ
อืมแล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่นำมาใช้ในการรักษาเจ้ามะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยค่ะ
การรักษาหลักเลยเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดก่อนค่ะ คุณหมออาจจะพิจารณาว่าระยะของโรคที่เป็นเนี่ยสามารถผ่าตัดไทรอยด์ออกเพียงหนึ่งข้างได้หรือไม่
อืม
หรือว่าจำเป็นต้องผ่าตัดทั้งสองข้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีการผ่าตัดแบบ2กล้องนะคะ ที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่มีแผลที่หน้าคอ ถ้าเป็นมะเร็งชนิดที่รุนแรงน้อยและตอบสนองต่อการรักษาด้วยไอโอดีนค่ะ ก็จะถูกส่งมาเพื่อกลืนแร่ไอโอดีนนะคะ
อ๋อ
การกลืนแร่นี้เนี่ยเพื่อช่วยทำลายเนื้อเยื่อมะเร็งที่อาจจะหลงเหลืออยู่จากการผ่าตัดคำว่ากลืนแร่เนี่ยจริงๆก็คือเป็นการกลืนสารเภสัชรังสีที่ชื่อว่าไอโอดีนนะคะ แต่ว่าจะเป็นไอโอดีนที่เป็นไอโซโทปชนิด
ค่ะ
131 บางทีคุณหมอจะเรียกว่าไอโอดีน 131
อ๋อ
การกลืนแร่นะคะ มีผลข้างเคียงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้รุนแรงหรือว่าเยอะเท่ากับการฉายแสงหรือว่ายาเคมีบำบัดนะคะ
อื ม ค่ะ
เนื่องจากว่าตัวแร่เนี่ยมันมีความจำเพาะเจาะจงต่อเนื้อเยื่อของไทรอยด์ค่ะ
ค่ะเวลาที่ผู้ป่วยเขากลืนแร่ไปแล้วตัวผู้ป่วยเองญาติผู้ป่วยเองเนี่ยจะต้องดูแลรักษาตัวผู้ป่วยยังไงหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้าง
แล้วหลังจากคนไข้กลืนแร่เนี่ยภายใน1สัปดาห์แรกหลังกลืนแร่เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีข้อปฏิบัติตัวของคนไข้นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายทางรังสีไม่ให้ไปสู่สิ่งแวดล้อมแล้วก็บุคคลใกล้ชิดนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่น แนะนำไม่ควรอยู่ใกล้ชิดบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะสตรีมีครรภ์แล้วก็เด็กเล็กๆรังสีส่วนเกินเนี่ยจะถูกขับออกทางปัสสาวะ
อ๋อ
อุจจาระ เหงื่อ แล้วก็น้ำลาย ก็จะมีข้อปฏิบัติตัวนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้คนไข้เนี่ยดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ถ่ายปัสสาวะบ่อยๆกดชักโครกหลายๆครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำ
อ
แล้วก็รวมไปถึงแยกอาหารจานชามช้อนส้อมกับคนในบ้าน
ืม
แล้วก็แยกเสื้อผ้าที่ซักด้วยค่ะ หลังจาก1สัปดาห์ไปแล้วก็สามารถทำตัวได้ตามปกติคนไข้กลับบ้านไปแล้วหลังกลืนแร่เนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกอาจจะแนะนำว่าให้แยกห้องนอนกันก็ได้ค่ะ
ค่ะ คุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพทั้งคนที่ป่วยเกี่ยวกับไทรอยด์และคนที่ยังไม่ได้เป็นโรคไทรอยด์หรืออะไรอยากจะให้คุณหมอแนะนำสักหน่อยว่าเราควรจะต้องปฏิบัติหรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ในสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับไทรอยด์อยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วโรคไทรอยด์เนี่ยเป็นโรคที่รักษาให้หายขาดได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
ก็เลยจะแนะนำว่าให้พบแพทย์เป็นประจำ
อืม
แล้วก็รับประทานยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะร่วมกับทำจิตใจให้แจ่มใสไม่ต้องเครียด
ค่ะ
โดยเฉพาะโรคมะเร็งไทรอยด์เนี่ยเป็นโรคที่หายขาดได้นะคะการทำให้จิตใจแจ่มใสไม่เครียด
ค่ะ
แล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยก็จะทำให้การรักษาเนี่ยได้ผลดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มคนที่ยังไม่ป่วยนะคะ ก็แนะนำให้หมั่นดูแลตัวเอง แล้วก็สังเกตอาการตามที่หมอได้บอกตอนต้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าจะมีความผิดปกติเนี่ยก็สามารถมาพบคุณหมอได้ค่ะ
ให้สังเกตตัวเองให้ดีนะคะคุณผู้ชมอย่าละเลยนะเพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเจษฎาภรณ์พร้อมเที่ยงตรงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้แล้วก็ต้องลาคุณหมอไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การดูแลปกป้องตัวเองจากโรคไทรอยด์จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะแต่หากว่าละเลยไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้นหมั่นสังเกตตัวเองหากมีไข้น้ำหนักลดเหนื่อยง่ายให้รีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคและรักษากันต่อไปนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ทางช่อง YouTube CHULABHORN Channel กดติดตามกดกระดิ่งรอเอาไว้เลยนะคะเรามีสาระดีๆรออยู่อีกเพียบเลยล่ะค่ะแล้วกลับมาพบกับ CRA METAHEALTH ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากจะฝากว่าโรคมะเร็งไทรอยด์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ ถ้าคนไข้สงสัยความผิดปกติหรือไม่แน่ใจ ให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจรับการรักษาแต่เนิ่นๆ จะนำไปสู่การรักษาที่ได้ผลอย่างดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ รังสีไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดค่ะ
เทคโนโลยีที่จะนำมาช่วยผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นมะเร็งนะคะในวัยเด็กนะคะแล้วก็วัยเจริญพันธุ์อย่างแรกเลยค่ะก็ล้อไปกับการรักษาเลยก็คือเรื่องของการผ่าตัดนะคะจะมีการผ่าตัดบางชนิดนะคะที่สามารถทำได้แต่ว่าไม่ได้ทำได้ในทุกคนนะคะต้องพิจารณาเป็นรายๆไปค่ะอย่างเช่นเป็นการแบบผ่าตัดแบบอนุรักษ์ก็คือตัดเฉพาะที่เป็นมะเร็งออกนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะมีลูกได้อย่างเช่นนะคะคนที่เป็นมะเร็งรังไข่ในระยะแรกก็อาจจะตัดรังไข่หนึ่งข้างหรือรังไข่หนึ่งข้างแล้วก็มีมดลูก